ไปทำงานก่อน
เดี๋ยวไปทำงานแล้วถ้าพี่ว่างพี่ก็ไปฟังหนูร้องเพลงที่วิลล่านะคะพี่
ครับผม
ว่าง
โอ้ยไปฟังหมาขี่รถสังกะสีดีกว่ามั้ง เอาแล้วอยู่เฉย
โอ้พี่สมพี่สมโอ้ยเห็นแก่ตัว พี่คะ
เรียกมาเลย
ไอพี่
เฮ้ย อยากไส้แตกเลยเฮ้ยฮะ
ข่มขืนก่อนไส้แตกได้ไหมอ่ะ คือพี่
อย่า
โอ้โหเป็นคนกันแท้ๆทำไมพี่ทำแบบนี้ล่ะคะ หนูทำอะไรให้พี่
ว่าทำไมหรอกแต่ว่ามีตังค์ไงแบ่งกันใช้มั่ง
แบ่งได้ไงหนูก็มีอยู่แค่นี้
มีเยอะมีเยอะกว่าพี่อีก
มีเยอะได้ไงล่ะรู้ได้ไง
พี่มีงานทำพี่ต้องหากินอย่างเงี้ย
โถพี่หนูทำงานสุจริตก็จะได้มาร้องเพลงคอแทบแตกอ่ะ พี่มาแบบนี้ไม่ใจดำเกินไปหรอ
พี่ขอโทษ พี่บ้าไงเฮ้ย จำไว้นะมีข้าวของอะไรจำไว้เลยอย่ามาทำล่อตาล่อใจอย่างนี้ นี่ ขวาง
พี่สมพี่สม พี่สมพี่สม
ต่อยตัวมาไหม
โอ้ โหเอาไอ้แมนไอ้จอนแมน
เอาป่ะต่อยตัวป่ะเอาป่ะ
โอ้ย ผู้หญิงนะเนี่ย
งบขนเหมือนกันแหละเอาไหมล่ะ
โอ้
โอ้ใจไม่ถึงนี่หว่า
โอ้
โอ้
ไอเนี่ยเก่งแต่กับหมากับผู้หญิงนี่แหละพี่สม
หวงไปแล้ว
พี่สม
ทีแรกกะไม่ทำร้ายหรอก มันไส้ขนตา
พี่สม
ดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยฮะไปยืนคู่ตู้ไปรษณีย์ตู้ไปรษณีย์ดีก็เยอะเลยเหรอ หรือของมีค่าโดนเลยมึง มาต่อยตัวมา มาว่าเอาป่ะ
โถพี่เอ้ย หนูไปด่าพ่อพี่ตอนไหนอะ
มันก็ไม่ได้ด่าแม่หรอกแต่ว่า
แล้วพี่ทำไมหนูไปทำอะไรให้พี่แล้วพี่ตบหนูขนาดนี้อะ
มันไส้ขนตาไง
ถ้าหนูถอดล่ะ
ถอกก็โดนอีก
โอ๊ย
ถือว่าประชด ถามจริงต่อยตัว
โอ๊ย
เฮ้ยเป็นคนยังไงกลัวคนเนี่ยฮะ
ไม่ทำอะไรแล้วค่ะพี่